โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ครับอยู่กับผมนะครับ BlueJame นะ วันนี้นะครับ โทษทีนะครับ มีข้อความเข้า อ่า คลิปนี้อาจจะไม่มีการตัดเลยนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งประสบปัญหานี้มากับตัวเลย ก็คือผมโดนไวรัสกินเครื่องนะ ก็ อ่า ถ้าใคร อ่า นั่นแหละ <laughs> ผมก็ทำการรีเครื่องมาที่เรียบร้อย และผมก็ทำการโหลด WarZ Fantasy มา ประเด็นคือการเข้า WarZ Fantasy นะมัน มัน บางคนมันจะขึ้นเป็นอย่างเงี้ย บอกว่าไอตัวเนี้ยไม่มีอ่ะ คือแบบ อ่า ยังไงอ่ะ you cannot อ่ะ คือแบบคุณไม่มีตัวเนี้ย process อ่า อ่า ดี แอล แอล ไอตัวเนี้ยนะครับผม ผมก็จะมาสอนวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราคลิก อ่า อ่า คลิกขวาที่ อ่า Infestation Fantasy นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาไปที่คุณสมบัตินะครับ หรือว่าใครที่รู้ อ่า ชื่อไฟล์หรือตำแหน่งไฟล์มันมาอยู่แล้วก็กดอย่างนี้ครับ โอเคครับ หลังจากมาอย่างนี้ใช่ไหมอ่า ที่มันเข้าไม่ได้โหลดมาแรกๆเลยแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ผม ผมจะมาสอนวิธีแก้นะ อ่า ทุกคนเห็นชื่อตรงนี้ไหมครับ อ่า สาม อ่า ดี สาม เนี่ยครับ มา เราก็ไปเขียน ดี สาม ดี เอ็กซ์ ก็ระวังบางเว็บด้วยนะครับ เพราะว่าบางเว็บอาจจะเป็นไวรัสก็ได้นะ โอเค ดี สาม ดี เอฟ สี่ สาม นะครับ dot dll dll โอเค dot dll ฟึบ อ่า ดาวน์โหลดนะครับ ดาว ดาวน์โหลด อ่ะ นี่ครับ ขึ้นมา แล้วมันก็จะมีตัวนี้มานะครับผม แนะนำให้กดตัวนี้ดีสุดแล้วนะ อ่า ถ้าใครแบบกลัวอันตรายหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะ นี่ครับ เราก็ดูด้วยนะว่าของเรามันกี่บิตนะ ถ้าคน สามสิบสอง บิตก็โหลดตัวนี้ คน หกสิบสี่ บิตก็โหลดตัวนี้ แต่ส่วนใหญ่เขาใช้กัน หกสิบสี่ บิตแล้ว เราก็ดาวน์โหลดไปเลยนะ โอเค กดดาวน์โหลดนะครับ มันก็บอกว่า downloading อ่า ดี สาม มานานๆนั่นแหละครับ โอเค อ่า แล้วเราก็เอาไว้ที่ไฟล์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมเลย ปุ๊บ อ่า มันก็จะให้เป็นซิปมานะครับผม แล้วก็เข้าไปดูเลยนะว่ามันอยู่ตรงนี้ อ่ะ ให้แตกไฟล์ให้เรียบร้อยครับผม โอเคครับ หลังจากแตกไฟล์เสร็จนะครับ มันก็จะให้ตัวนี้มา ให้เราทำการกดคลิกขวาครับผม แล้วก็กดปุ่ม copy หรือคัดลอกมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้นะ อ่า ขอเปิดใหม่ละกัน เมื่อกี้มันดับลง เอ้ย เรากดย้อนกลับก็ได้นี่หว่า โอเค แล้วเราก็มาใส่ครับ กดวาง กดอ่าดำเนินงานต่อครับผม ฟึบ เสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วก็กากบาทนี้ทิ้งไป แล้วลองเข้าเกมใหม่ ดู อ่ะ มันบอกว่า close your k อ่า error คืออะไร แป๊บหนึ่งนะ การแอดมิน โอเค start อ่าโอเค อ๋อ โอเคครับผม อ่า ตัวนี้น่าจะมันเหมือนกับมีบางอย่างผิดพลาดนะ เดี๋ยวผมจะลองแก้ไอ้ข้างหน้านะ อ่า เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อเป็นข้างหน้าเป็น อ่า D พิมพ์เล็ก D พิมพ์เล็ก X พิมพ์เล็กนะครับ แล้วกด โอเค ลองใหม่ อืม ไม่ได้ โอเค เดี๋ยว เรา ถ้าตัวนี้ไม่ได้ ลองไปหาโหลดใหม่นะครับ เราเข้าไปโหลด อ่า ไอตัวนี้มา ตัวนี้ไม่ได้สิเนาะ อืม อ่ะ โหลดตัวนี้แล้วกันนะครับ repair นี่ครับผม โอเค กด อ่า free download file โอเค กดตัวนี้ครับผม อืม อ่ะ ได้ละ อ่ะ ลองดูนะว่าตัวนี้อาจจะได้นะ หรือเปล่าวะ เออ ลองดูนะ ถ้าตัวไหนไม่ได้เข้ากับเครื่องเราไม่ได้ เราลองหาโหลดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ระวังเว็บที่มันมีไวรัสหรืออะไรอย่างนี้ด้วย พูดย้ำไว้นะ เผื่ออ่ามีปัญหา ถ้าแบบทำไม่ได้หรืออะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง description นี้เลยนะ อ่ะ กดได้แล้วเห็นไหมครับ ทำการ run admin เลย เรียบร้อยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อ โอเคเด้อ ไปละจ้า